น้ำพริกกุ้งสดเสร็จพร้อมเสิร์ฟไปดูที่ทำสไตล์พี่ Aoy เลยค่ะ วัตถุดิบตามนี้เลยจ้า นำพริกหอมกระเทียมอบในหม้อลมร้อนเลยจ้า ใส่มะเขือเทศลงอบด้วยกัน ใส่น้ำเตรียมต้มกุ้ง น้ำเดือดใส่กุ้งลงต้มเลยค่ะ ตำพริกหอมกระเทียมที่อบไว้ความละเอียดตามชอบเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงตำเลยจ้า จากนั้นใส่กุ้งต้มลงตำให้ละเอียดเลยค่ะ ปรุงรสกันเลย บีบมะนาวลงไปความเปรี้ยวตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ตรงนี้พี่ Aoy ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ แต่ลืมถ่ายวิดีโอค่ะ ท้ายสุดโรยต้นหอมผักชีโรยหน้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกกุ้งสดของพี่ Aoy ขอบคุณทุกการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ